ซื้อเสื้อมานะครับ เป็น เอาไว้ทำงานนะครับ สีดำก็คือแทนตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อยืดแล้วก็ใส่กันเปื้อนทับอีกทีนะครับ ราคาวันนี้ที่ผมจ่ายไปนะครับ สองร้อยหกบาทนะ รวมค่าส่งรวมอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมสั่งมากี่ตัวนะครับ น่าจะประมาณห้าตัวสีดำนะ แต่ผมเปิดให้ดูว่า โอเคไหม คุณภาพเป็นยังไงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โลโก้นี้นะครับ ที่คอ อืม เนื้อผ้าถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ การตัดเย็บประมาณนี้นะ ตัดเย็บประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เป็นผ้ายืดนะครับ ความยืดก็ นุ่มดีครับ นุ่มเลยแหละ สไตล์ ของประเทศจีนเขานะครับ จะเป็นแบบ ใยสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ ไม่ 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 ไม่ใช่ฝ้ายนะ ตอนนี้คือใยสังเคราะห์เนี่ยมันจะแห้งเร็วนะครับ แล้วก็โปร่งเบานะครับ สำหรับที่ผมสั่งมานะครับ ไซส์ ผมสั่งมานี่ ไซส์ L นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะครับ ห้าตัว สองร้อย สองร้อยหกบาท เฉลี่ยตัวละ เท่าไหร่ ตัวละสี่สิบบาท ประมาณนั้น สี่ห้ายี่สิบสองร้อยนะครับ ตัวละสี่สิบบาท ถือว่าโอเคเลยนะ ใครสนใจเดี๋ยวผม ปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ถึงแม้ว่าผมยังไม่มีตะกร้าก็แล้วแต่เอาแบบ เอาแบบไอ้ TikTok เข้ามาใช้กัน เธอเห็นตะกร้าฉันไหม ฉันปักมันไว้ให้เธอ แล้วจะอยู่ตรงนั้นเสมอ แล้วเธอ สั่งสินค้าบ้างไหม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม รีวิวแล้วนะครับ ถือว่า สิบให้เท่าไหร่ ผมให้ แปดจุดห้า ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ